เขาพูดง่ายๆเขา ค้นเจอที่รถ ไอตัวยาเสพติดอะค้นเจอที่รถแต่ว่าก็ปฏิเสธได้อยู่ แต่ว่าถ้าตรวจฉี่เจอเนี่ยก็หมายความว่าของเขา
ตรวจเลย
มันตรวจเจอแล้วครับ
เจอเหรอ
มันเป็น
ที่ใหม่ดิ
ดมเคมันไม่ได้ดูด มันดมเข้าจมูก
ตอนนี้คนระดับสารวัตรนะ บอกไว้ก่อน
ไม่ใครก็ช่างสารวัตรก็ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราคุยไม่ก็คุยกับลูกอยู่
ไม่ต้องเสียงดัง
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอ่ะ ก็ถามลูกอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ คุยแล้วเขา
คือว่าง่าย
ว่า
ถ้าเกิดเขาบอกว่าหนึ่งไม่ใช่ของเขาแต่ว่าเวลาตรวจฉี่เจอมันเป็นสารเสพติดแบบเดียวกันเนี่ย
โอ้โห โอ้โหการบูรของกูดมดม
การบูน ขอดมหน่อย
ดมดมดม
การบูน
ของกูของกู
การบูน
ของค่อยของค่อย
ไหน
ของค่อยของค่อย
ผมยังไม่ได้ดูเพราะผมเก็บใส่ถุง
ของค่อย
อ่ะแล้วไหนนัดเขาบอกว่า4 ถุง 4 กรัม
มันเป็นน้ำหนักที่ชั่งแต่เราไม่รู้ยังไม่ได้แยกสาร
ของค่อย ไม่ต้องอันนี้เอาไปให้คุณหมอแยกเลย โอ้โห ของมะแน่นอนเลย
การบูนการบูน
ของคุณยายแน่นอนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวขอสูตรข้างใน สูตรข้างใน
เพราะว่าต้องไปแยกสารก่อน
ไม่อันนี้ยายใส่ให้เขานานแล้วเอาไว้ใส่ดับกลิ่นด้วยแล้วก็ดมตัวเองเพราะรถคันนี้ยายเป็นคนขับอยู่เมื่อวานนี้เอง
รอก่อน
แล้วมัน
เราดูก่อนถ้า2 ขีดมันก็ไม่มีหรอก
สกปรก
กี่ขีด
2 ขีด
เออ2 ขีดมันก็ไม่มี
เนี่ยขึ้น2 ขีด
อ่ะแล้วทำไมทีแรกถึงตรวจกันยังไง
แล้วบอกมีสารเสพติดแล้วก็มี
เป็นความบกพร่องของเจ้าที่ตำรวจ ก็ต้องลงโทษลงทัณฑ์ตามระเบียบ นะครับ เบื้องต้น อีกทางหนึ่งก็ แจ้งทางน้องผู้เสียหายพร้อมญาตินะครับเข้ามาให้ปากคำ ซึ่งเราจะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ก็ตอนนี้ก็ออกคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปโต้อะไรกันเลยแต่ว่าอันนี้เอารายละเอียดให้นักข่าวดูครับว่ายอมรับว่าโอเคในขั้นตอนการทำงานมีการผิดพลาดกันเกิดขึ้นจริงแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการ ทุจริตหรือว่าจะไปกลั่นแกล้งให้น้องเขา ได้รับความเสียหาย